สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับมาดูกฎของปาสคาลนะครับ ปาสคาลเป็นหน่วยของความดันใช่ไหมเพื่อให้เกียรติท่านให้เกียรติคนนี้แหละคนที่เป็นเจ้าของกฎข้อนี้แหละ ท่านบอกว่าถ้ามีของเหลวนะครับถูกเก็บไว้ในภาชนะปิดของเหลวในภาชนะปิดใดๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามีแรงดันไปกระทำกับจุดใดจุดหนึ่งบนของเหลวนั้น ถ้ามีแรงดันไปกระทำ ยกตัวอย่างถ้ามีแรงดัน อ่า พี หนึ่ง ไปกระทำตรงนี้นะครับ ท่านบอกว่าแรงดันตัวนี้มันจะกระจายไปทุกที่เลยครับในของเหลวนั้นนะเท่าๆกันหมดเลยครับ กระจายไปทุกส่วน ในของเหลวเนี่ยเท่ากันหมดเลยครับ เนี่ยกระจายไปเลยเนี่ยครับ เนี่ยกระจายไปกระจายไปส่งต่อไปเห็นไหม ทุกผิวภาชนะก็เนี่ยแรงดัน พี หนึ่ง ก็จะกระจายไปแบบนี้นะครับ นั่นก็เท่ากับ พี หนึ่ง เนี่ยดันมาตรงนี้ด้วยนะเนี่ยใช่ไหม พี หนึ่ง ก็ดันมาตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ตรงนี้ เป็น อะไรอ่ะเป็นตาชั่งหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เพื่อเช็ค เช็คว่า pressure ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ ที่ตำแหน่งเนี้ยนะเนี่ยที่ตำแหน่งตัวนี้ อาจจะเรียกว่า พี สอง เนี่ย เนื่องจาก พี หนึ่ง มาดันตรงนี้ไอ้นี่ก็จะเป็น พี สอง ถูกไหมเนี่ย พี หนึ่ง ก็เท่ากับ พี สอง นั่นเองความหมายของกฎของ ปาสคาล โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีแรงดันใดๆไปกระทำกับส่วนหนึ่งส่วนใดของของเหลวในระบบปิด แรงดันนั้นจะกระจายไปทั่วทุกพื้นที่เท่ากันหมดเลย จากกฎข้อนี้ครับ เราก็จะได้ พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง พี หนึ่ง พี หนึ่ง คืออะไรล่ะตอนนี้ พี หนึ่ง ก็แสดงว่ามันมี แรงที่กดลงบนนี้ใช่ไหมสมมติอาจารย์ให้เป็น F นะครับเนี่ย แล้วก็แรงต่อพื้นที่หน้าตัดสมมติตรงนี้เป็นพื้นที่หน้าตัด A ก็จะเป็น F ต่อ A ฝั่งนี้สมมุติว่าถ้ามีแรงที่กดลงมาเป็น W เป็นน้ำหนักนะ แรงที่กดลงมาเป็นน้ำหนักเช่นถ้าเราจะออกแบบไอ้ตรงนี้เป็นเคเป็นเป็นอะไรนะไฮดรอลิกยกรถ เนี่ย เราเอารถกระบะไปวางไว้บนนี้คันหนึ่งเนี่ยนะครับ น้ำหนักรถกระบะก็คือ W ไอ้ตรงนี้ถ้ามีพื้นที่หน้าตัด A ฝั่งนี้ก็จะเป็น W ต่อ A ใช่ไหม นั่นหมายความว่า พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง เนี่ยก็คือ F ต่อ A เท่ากับ W ต่ออะไร ต่อ A ใหญ่ นั่นหมายความว่า <coughs> แรงที่เราต้องการจะออกเนี่ย ก็แค่ W คูณกับ A ส่วน A ใหญ่ A เล็กส่วน A ใหญ่นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่ได้จากกฎของปาสคาลมาลองยกตัวอย่างดูไหมครับ ลองยกตัวอย่างดู ยกตัวอย่างนะเช่นอาจารย์ขอใช้หมึกสี ปากกาสีเขียวก็แล้วกัน ถ้า A เล็กเนี่ยมีพื้นที่สักประมาณ หนึ่งตารางเมตรนะเพื่อคำนวณง่าย อันนี้ทำให้ใหญ่เลย สักมีพื้นที่สักประมาณสิบตารางเมตรนะครับ สิบตารางเมตร เนี่ย A เนี่ยมีพื้นที่สิบตารางเมตร ถ้าต้องการยกรถนะถ้าต้องการยกรถนะ A ให้มาแล้วนะ หนึ่งตารางเมตร A ให้มาแล้วนะสิบตารางเมตรนะครับถ้าต้องการยกรถ เขาบอกอะไรครับ W ที่มีน้ำหนักหนึ่งตันหนึ่งตันก็คือ หนึ่งพัน กิโลกรัม W ที่มีมวล หนึ่งพัน กิโลกรัมเขาไม่ได้บอก น้ำหนักนั้นเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมถ้าน้ำหนักก็ต้องเป็นนิวตันใช่ไหมในทางฟิสิกส์ ก็แสดงว่าถ้าน้ำหนักก็ต้องเป็นคูณสิบเข้าไป ใช่ไหมเมตรต่อวินาทีกำลังสองอันนี้ถึงจะกลายเป็นนิวตัน ก็เป็น หนึ่งหมื่น นิวตัน นี่คือ น้ำหนักรถจะต้องออกแรงเท่าใดคำถาม ต้องออกแรงเท่าใด เราก็แทนค่าเลยครับ เนี่ยตั้ง พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง มา F ก็เท่ากับอะไร W ใช่ไหม A ต่อ A ใหญ่ ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่น คูณกับ A เล็กคือหนึ่งคูณกับ A ใหญ่คือสิบ ก็เป็น หนึ่งพัน หนึ่งพัน นิวตัน หนึ่งพัน นิวตันก็ ก็หมายถึงอะไรร้อยกิโลกรัม สังเกตไหมว่าร้อยกิโลกรัมสามารถยกรถได้พันกิโลกรัม เห็นไหม เนี่ยออกแรงออกแรงแค่หนึ่งร้อยกิโลกรัม หรือ หนึ่งพัน นิวตันอ่ะ มันสามารถยกรถหนึ่งตันได้เลย หนึ่งพัน กิโลกรัมได้เลย นะครับเนี่ย คือคือทดทุนแรงไปสิบเท่า เข้าใจไหมครับนี่คือประโยชน์ตัวอย่างประโยชน์ที่ได้จากกฎของปาสคาลนะครับ จบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ